เจ้าเก่าเจ้าประจำมาอีกแล้ว เพื่อนกัลยามาแล้วนะคะวันนี้ มาแล้ว มันมาแล้ว มาหากัลยาเหรอลูก กัลยาอยู่คอกนั่นน่ะ มาถ้าจะไปหากัลยาก็ไปดูหนุนไปดูดิ หาผู้สาวอ่ะเบิ้ง ไป โอ้ย ผู้บ่าววัวก็ติดผู้สาวหมดเว้ย ผู้สาวกับย่านเด้บัดนี้ผู้สาวบ่กล้าออกมาเด้บัดนี้เด้ผู้สาวมันหลีอยู่ไหนผู้สาวอ่ะ ผู้บ่าววัวมาแล้วน่ะลูก ไปดูดิ ออกมาทักทายกันก่อนแล้ว นานไปหาเขาหลายก็มาหาเองเลยหนุ่มอ้าวคุยกันดิ คุยกันดิจะคุยอะไรกัน
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ